ดังกว่านี้อีก
สตรีอาสาสมัครรักษาดินแดน สาขาจังหวัดสุพรรณบุรีได้จัดกิจกรรมในการสืบสานประเพณีไทยขึ้นมานะคะ เนื่องในวันมหาสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาร่วมกันรดน้ำดำหัวท่านผู้ใหญ่ที่เป็นที่เคารพของพวกเรานะคะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันหนึ่งที่เราชาวสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนได้จัดกิจกรรมขึ้น มีหลายกิจกรรมในวันนี้นะคะ กิจกรรมแรกคณะกรรมการของสตรีอาสาสมัครเข้าร่วมประชุมครั้งที่หนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังจากประชุมเสร็จเราก็มีการรับประทานอาหารร่วมกันนะคะ สถานที่จัดในวันนี้ก็คือโตโลโปตี้เมืองอู่ทองค่ะ ต้องขอขอบคุณท่านเจ้าของพื้นที่นะคะ ตอนนี้ก็กองทัพเดินด้วยท้องค่ะ กองทัพเดินด้วยท้อง เราประชุมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทานอาหารร่วมกันก่อนที่จะไปร่วมกิจกรรม วันนี้เป็นวันดีของชาวสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนสาขาจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ เราก็มาร่วมกิจกรรมสงกรานต์กันค่ะในวันนี้เราก็ใช้เวลาในการร่วมสนุกก่อนนั้นเราก็จะคณะกรรมการเราก็มาร่วมประชุมนะคะ ส่วนน้องๆสมาชิกสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนก็อยู่กันภาย ด้านนอกค่ะ ด้านนอกก็ทำกิจกรรมสนุกสนุกกันนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลารับประทานอาหารร่วมกันเราสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สุขสันต์วันสงกรานต์
สุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะ
สงกรานต์
เฮ้
หนึ่งสองเริ่ม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่ค่ะ วันนี้คุณครูก็มาร่วมกิจกรรมนะคะ ที่นี่ค่ะสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนสาขาจังหวัดสุพรรณบุรีเราจัดกิจกรรมวันสงกรานต์ขึ้นนะคะ ที่โตโลโปตี้เมืองอู่ทองนะคะ ตอนนี้สมาชิกของพวกเราก็มาร่วมกิจกรรมในวันนี้เป็นไงบ้าง
สนุกมากค่ะสนุกมากค่ะวันสงกรานต์
เป็นไง สนุกมากเรายังมี ใช่เรายังมีกิจกรรมให้ร่วมอีกสองสามอย่างนะคะ
ใช่ค่ะ
มีรดน้ำดำหัวท่านผู้ใหญ่ แล้วก็เก็บของอะไรนะจับฉลาก
ค่ะ จับฉลากของขวัญ
จับฉลากของขวัญใครโชคดี ใครโชคดียกมือขึ้น ยังไม่จบค่ะยังไม่จบค่ะนี่คณะของเรายังไม่จบนะคะท่านผู้ใหญ่นั่งเหงาอยู่ข้างหลัง <laughs> รอให้รอให้น้องๆรดน้ำ ดำหัว นี่นี่นี่ค่ะประเดิมค่ะประเดิมเป็นรายสุดท้ายเอ้ยรายแรก <laughs> ค่ะนี่ค่ะเราเรากิจกรรมของเราเราก็เริ่มด้วยการส่งน้ำพระกันก่อนนะคะส่งน้ำพระพุทธรูปนะคะส่งน้ำพระพุทธรูปกันค่ะค่ะนี่ เริ่ม ตอนนี้นะคะกิจกรรมรดน้ำดำหัวท่านผู้ใหญ่ก็เริ่มขึ้นแล้วนะคะท่านผู้ใหญ่ก็นั่งประจำที่เราสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนก็เตรียมตัวเพื่อจะรดน้ำดำหัวขอพรท่านนะคะค่ะนี่ไปร่วมกิจกรรมสำคัญสำคัญกันเลยนะ ค่ะนี่ท่านผู้ใหญ่ของเรานะคะท่านผู้ใหญ่ของเราท่านมาท่านมาเป็นเกียรติให้น้องๆสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนมา รดน้ำดำหัวท่านนะคะ อันนี้ท่านที่เป็นอะไรคะเป็นที่ปรึกษาและก็ท่านที่มีอาวุโส <laughs> ในกิจกรรมสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนนะคะ ร่ำรวยอยู่แล้วร่ำรวยยิ่งๆนะคะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ให้ร่ำให้รวยเลยนะ ขอครอบครัวซ้ออบอุ่นนะ สำเร็จผลทุกอย่างเลยนะ อะไรก็สมปรารถนาค่ะ รวยร่ำรวยร่ำรวยนะคะ อย่างนี้ตลอดไปเลยนะคะ ขอให้ร่ำให้รวยนะ ค่ะ ปันน้ำอีกแล้ว สุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวนะคะ ขอบคุณค่ะ
ดังกว่านี้ได้ไหมคะหนึ่งสองสาม
ผู้รำสวย
เธอจะไปไหนก็ไปกล้องไปหมด
เนี่ยคนนี้รำสวย
ค่ะนี่นะคะก็คือ กิจกรรมของเรานะคะนี่พานพุ่มน้องเขาทำมาสวยมากเลยในการมารดน้ำดำหัวนะคะอันนี้คุณครูก็ขอโอกาสนำเสนอค่ะสวย
ต้องขอขอบคุณพี่รังสียาพี่รังสียาขอเชิญนะ ที่เขา ทำมาให้พวกเราโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายนะคะ
ว้าว
แต่ขอโทษนะ แต่รอบหน้าขอให้พี่เขาคิดนะคะเพราะพี่เขาทำมันเยอะมากแล้วก็สวยมากค่ะปีที่แล้วเรายังน้อยๆเราแค่มาโรย ขอบพระคุณอีกครั้งค่ะ
ก็ท่านประธานอโกกิมล มอบพระมา แจกพวกเราแล้วก็ ท่านอาจารย์คุณจิตฝากน้ำตาลมานะคะ ก็เดี๋ยวจะให้อากงจับฉลากนะคะสุภาวดีค่ะสุภาวดี
เจริญรุ่งเรืองเป็นมหาเศรษฐีครอบครัวอบอุ่น ขอให้ท่านนี้มีสุขภาพแข็งแรง ไปทางไหนก็ให้พระคุ้มครองไปดีมาดีคาดแคล้วสมปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องการตลอดไปเลยค่ะ
สาธุ